สวัสดี สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาดูไลฟ์สดให้เด้อ ไม่ได้ทักทายในไลฟ์สดเนาะ เพราะว่าทำงานอยู่ เราก็ไม่ได้ไปทักทายเนาะ แล้วก็ปิดเสียงด้วย เพราะเราเปิดเพลง เปิดทีวีไว้เนาะ มา คือบังเอิญเห็นคลิปที่เขาบอกว่า ปลากระป๋องแกะได้ด้วยช้อน และเขาก็พากันแกะไม่ได้กัน วันนี้เกดก็เลยจะมาลองดูว่าเราจะแกะกันได้ไหม ปลากระป๋องแกะด้วยช้อน ดูนะ โอ้ แกะได้นะทุกคน ใครว่าแกะไม่ได้นี่ ไป หก เอาถ้วยมาลองก่อน ใครว่าแกะไม่ได้ ใครว่าแกะไม่ได้น่ะ เนี่ย ไม่ได้เจาะอะไรไว้เลยนะเนี่ย นี่ นี่ ตรงลูกศรที่เขาบอก นี่ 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 จิ้มลงตรงนี้เลยนี่ นี่ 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 แกะได้ นี่ไง แกะด้วยช้อนได้จริงๆ ด้วยนี่ เออ แกะด้วยช้อนได้เด้อ นี่เด้อ หกแล้วทีนี้ เดี๋ยวเทน้ำออกก่อน เนี่ย แกะด้วยช้อนค่ะ เนี่ย แกะได้เด้อ ใครว่าแกะบ่ได้เด้อ นี่ นี่ ใครว่าแกะบ่ได้ นี่ โอ้โห เห็นเถียงกันในติ๊กต็อกว่าแกะไม่ได้ ดู เราแกะพรวดเดียวเลย ง่าย เหมือนปอกมะกล้วยนะคะ ใครแกะไม่ได้มานี่จะสอนให้ รับคอร์สเลย เออ ใครว่าแกะไม่ได้ แกะได้ง่ายๆ ง่ายๆ เลยอ่ะ เดี๋ยวหิวข้าวแล้วนี่ เดี๋ยวไปซื้อข้าวเหนียวมากินก่อน เนี่ย วันนี้จะกินข้าวกับปลากระป๋อง แต่ว่าจะอุ่นก่อนนะ จะอุ่นก่อน อุ่นก่อน ไม่กินแบบนี้นะ เพราะว่ากลัว ตอนนั้นเห็นเขาลงมันมีอะไรอยู่ด้วยนะ อุ่นก่อนดีกว่าเนาะ เพื่อความชัวร์ เดี๋ยวอุ่นปลากระป๋องก่อนเด้อ แกะได้เด้อ เอา แกะด้วยช้อนได้จริงๆ เด้อ เนี่ย แกะด้วยช้อนได้จริงๆ เนี่ย เนี่ย ไม่ได้ยากอย่างที่เขาพูดเลยจ้า บาย บ๊ายบาย เจอกันใหม่ไลฟ์สดเด้อ